พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเวน กรีนาวอช อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องทอดพระเนตรที่จิตใจ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 1 ถึง 7 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 7 แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ คุณเวนกรีนาวอตเป็นพยานว่า
ผมขับรถไปโรงเรียนที่ภรรยาของผมทำงานเป็นครูอนุบาลเพื่อส่งพัสดุ ผมเปิดประตูห้องเรียนของเธอ และพบว่าเธอออกไปแล้ว ขณะที่ผมยืนอยู่ที่ประตู นักเรียนคนหนึ่งถามว่า คุณเป็นใคร คำตอบผมก็คือ แล้วเธอคิดว่าฉันเป็นใคร เมื่อนักเรียนตอบว่า คุณคือพ่อของคุณครูใช่ไหม ผมจึงตอบว่าไม่ใช่ จากนั้นนักเรียนอีกคนก็ตะโกนว่า คุณคือคุณปู่ของคุณครูแน่ๆเลย ผมตอบทันทีว่า ฉันเป็นสามีของครู นักเรียนดูงุนงง เห็นได้ชัดว่าสำหรับเด็กอนุบาล ใครก็ตามที่มีผมงอก ถือว่าแก่ ลักษณะที่พบเห็นอาจทำให้เข้าใจผิดได้ นี่เป็นประสบการณ์เช่นเดียวกับที่ซามูเอลได้รับ เมื่อพระเจ้าส่งเขาไปที่เบธเลเฮม เพื่อเจิมกษัตริย์องค์ต่อไป เมื่อซามูเอลพบกับเอลีอับ บุตรชายคนโตของเจสซี ซามูเอลคิดว่าลักษณะภายนอกของเอลีอับแล้ว แน่นอน ผู้ถูกเจิมของพระเจ้ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าเขาอย่างแน่นอน แต่พระเจ้าทรงปฏิเสธเอลีอับ จากนั้น พระเจ้าทรงเตือนซามูเอลเกี่ยวกับการตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวว่า พระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ของแต่ละบุคคลได้ พระเจ้าทรงเห็นคุณค่าและคุณลักษณะของแต่ละคนจากความซื่อตรง ความเชื่อและความน่าเชื่อถือเหนือบุคลิกภาพที่น่าพึงพอใจ และเราควรทำเช่นเดียวกันในการประเมินอุปนิสัยผู้อื่น ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงมองที่คุณค่ามากกว่าสิ่งที่ปรากฏภายนอก และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับครูอนุบาล ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่ได้เห็น แต่มองหาคุณค่าที่อยู่ภายใน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ